อากาศดีตอนเช้าๆ เม็ดเริ่มมาแล้วครับเม็ดเริ่มมาไปแล้วครับไปแล้วไปแล้วไปแล้วไปถอด โอ้ ลงไปเล่นเลยครับลงไปเล่นเลยครับลงไปเล่นเลยครับถอนอีกแล้วครับ อีกแล้วเอาเน้นๆครับเน้นๆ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 ยังไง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 อะไรวะอะไรวะอะไรวะ อะไรวะ ครับก็สวัสดีครับสวัสดีพี่นานานะครับก็ พบมาพ้อกัน ยามเช้าครับยามเช้า ครับมื้อนี้ก็พามา สูดบรรยากาศยามเช้าครับ <laughs> กับ หมาย บ่อหนองประปานี่นะครับ ครับก็มา นั่งเล่นยามเช้าๆเบิ้งครับสูดบรรยากาศเบิ้งครับ เผื่อมันมีปลามากินสักตัวสองตัวครับ <laughs> เอาเดี๋ยวไปติดตามรับชมเบิ้งครับว่าการมายามเช้าๆนี่สิมีปลาอิหยังมากินบ่ตอนนี้ก็เตรียมของเรียบร้อยแล้วครับก็ไปติดตามรับชมไปลุ้นเบิ้งครับว่ามื้อนี้ สิได้ตัวบ่กับ ไอ้ทริปส่ำเส้าครับทริปส่ำเส้าเอาไปติดตามรับชมเบิ้งครับไปตกปลาครับจวดครับจวด อื่นก็ ปลาไม่กิน เรากินก่อนครับ เต้าหู้ร้อนๆสัก เกี่ยวกับไอ้ปลาตังโกหน่อยครับ บรรยากาศกินบรรยากาศครับ ปลาไม่กินก็กินบรรยากาศโอ้บรรยากาศดีครับตอนเช้าๆบรรยากาศดีตอนเช้าๆ ปลาไม่กินก็กินบรรยากาศครับเขาว่า มีเวลาประมาณชั่วโมงกว่า6 โมง 7 โมงกว่าๆก็เก็บของครับ <laughs> มีอาการนะครับมีอาการ มีอาการครับมีอาการ มีอาการครับ มีอาการครับมีอาการครับ มีอาการครับ เล่นอยู่ครับเล่นอยู่เล่นอยู่เล่นอยู่ มีอาการครับมีอาการอยู่ เน้นๆครับเน้นๆไม่รีบครับไม่รีบไม่รีบ ไปสิเข่าข้อบ่เนาะบัด ไม่รีบครับไม่รีบ พื้นบ่สะอาดปานใด ไป เม็ดที่สองครับ รู้สึกว่ามีอาการเยอะนะ ตามต่อเม็ดที่สอง ไปแล้วครับ อ๋อครับ มาแล้วครับ แต้มแรกครับ ตัวน้อยครับตัวน้อยเอาเก็บไว้ก่อนครับ ตัวน้อยเก็บไว้ก่อน ปากกา หน่อยไส้งามๆครับ ปากกาหน่อยไส้งามๆครับ มาตามต่ออีกครับ สิมีอีกวะหรือมีตัวเดียว สิมีตัวเดียวอยู่เลย สิบอกเขาฝูงอยู่ตี เอา <laughs> ยังบอกว่าได้ปลาหน่อยตัวเดียวเด้อ มาแม่ พื้นบ่สะอาดปานใดครับ เม็ดเริ่มมาแล้วครับเม็ดเริ่มมาแล้ว เม็ดเริ่มมาแล้วครับเม็ดเริ่มมาแล้ว เม็ดเริ่มมาแล้วครับ เม็ดเริ่มมาแล้ว ไปแล้วครับ ไปแล้ว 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 ถอน โอ้ ใส่ ปลากาไซงามๆ ครับ ปลากาไซงามๆ ครับ เอา เริ่มเข้ามาแล้วครับ เริ่มเข้ามาแล้ว เริ่มเข้ามาแล้วครับ เริ่มเข้ามาแล้ว เม็ดเต็มเลยครับ เม็ดเต็มเลย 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 เหยื่อหลุดบ่ เหยื่อหลุดหรือปลาวะ เหยื่อหลุดหรือปลา เอ๊ะ ปลา ปลาครับ ปลา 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 ปลานี่หว่า ปลานี่หว่า ลงไปเล่นเลยครับ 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 ถอนอีกแล้วครับ อีกแล้วครับ อีกแล้ว โอ้ ปลาขาวครับ ปลาขาว ปลาขาว เอ้า ปลาขาว ปลาขาวครับ ขาวไซงามๆ เลย ขาวไซงามๆ เลยครับ ครับ ปลาขาวไซงามๆ เลย เข้าแล้ว ปลาเข้าแล้วครับตอนนี้ เหยื่อหลุดหรือปลา เหยื่อหลุดหรือปลา เอ๊ะ ปลา ปลาครับ ปลา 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 ปลาครับ ปลา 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 กด กด กดลงอีก กด กด ลง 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 ยังเล่นอยู่ ยังเล่นอยู่ เงียบกริบ น่าจะเกี่ยวหญ้าอีกแล้วครับ โอ้ เหยื่อเบิด เหยื่อหมดคือบ่ขึ้นมาวะ ไปแล้ว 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 กินอยู่ กินอยู่ ทำไมไม่ไปต่อ ดึง ดึงแล้วก็หายวะ เอา มันบ่ไปต่อครับ <laughs> ดึงแล้วก็หายไป ไปแล้วครับ มาเลยครับ อีกแต้ม ปลากาน้อย ไซส์งามๆ ปลากาน้อย ไซส์งามๆ มาครับ มาครับ ลุยต่อครับ เข้าเรื่อยๆ ครับ ตอนนี้ เข้าต่อเนื่องครับ เข้าต่อเนื่องเลย เข้าต่อเนื่องครับ เข้าต่อเนื่องครับ ตอนนี้ แต่ไซส์ไม่เท่าไหร่ครับ ไซส์บ่งามปานใด โอเคอยู่ ไซส์ไม่งามก็โอเคอยู่ ลงไปเล่นเลยครับ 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 เอาไหม เอาไปยังไง ยังไง จะถอนหรือจะจม จม จม อะไรวะ อุ๊ย มั่วแล้วเมื่อกี้นี่ อะไรพับชนสายครับ เฮ้ย เอาแล้ว เกล็ดไม่ใช่ปลากาและไม่ใช่ปลาขาว ปลาขาวหรือเปล่า ดูเกล็ดดิ โอ้ เกล็ดปลาขาว แต่ทำไมมันเกล็ดใหญ่วะ เฮ้ย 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 เมื่อกี้เนี่ยมันชนสายครับ เมื่อกี้เนี่ยมีตัวอะไรมาชนสาย กี่โมงแล้วเนี่ย หมดเวลาแล้วปะ ดูดิ เอา 6 โมงครึ่งครับ ยังมีเวลา 7 โมงครึ่ง 7 โมงครึ่งเก็บของอีกชั่วโมงครับ อีกชั่วโมงหนึ่งจะมีได้กี่ตัวครับ มา ปั๊มน้ำสูบน้ำแล้ว ไหล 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 ไหลลงข้อหนึ่ง นั่นปล่อยให้ขาดขาดกว่านี้ไว้ ลงไปเล่นเลยครับ ลงไปเล่นเลย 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 แต่ทำไมเล่นเบาๆ วะ ปลาอะไรวะ ปลาอะไรวะ เดินไหมนี่ เดินไหมนี่ เข้าคอไหมนี่ เล่นอยู่เลย เล่นเบาๆ ครับ เข้าคอสิเนาะนี่ อะไรวะ เฮ้ย อะไร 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 ไปก็ไป โอ้ย ฟ้าวก็ฟ้าวโพด จะรีบไปไหน เอาเน้นๆ เฮ้ย รีบเกินไปครับ รีบเกินไป ไป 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 เอาเน้นๆ ครับ เน้นๆ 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 ยังไง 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 อะไรวะ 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 โอ้โห ไซส์สวยเลยครับตัวนี้ ไซส์สวยเลย ไซส์งามงามเลยครับตัวนี้ ปากกา ไซส์งามงามเลยครับตัวนี้ โอ้โห ถ้าได้ไซส์นี้หมดนะ แหลมเลยครับ โอ้โห ปากกาไซส์งามงาม โอ้ อากาศดีไว้วันนี้ สูดบรรยากาศเช้าๆ ปลากินดีๆ นี่ โอ้ สุดยอดเลยครับวันนี้ ม่วนคือกัน ม่วน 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 มันถือว่ากินดีอยู่นะ ถือว่ากินดีอยู่นะ เดินไหม เดินไหมนี่ เดินไหมนี่ เหมือนทุ่นเดิน เหมือนทุ่นเดิน อะไรวะ อะไรวะ ซึมซึมเหรอ ซึมซึมเหรอ ซึมเว้ย กินซึมเว้ย โอ้โห เดี๋ยวนี้เปลี่ยนกินหลายลักษณะเลย กินแบบซึมซึมก็มี เอาอีกแต้มครับ ปลากาน้อยไซส์งามงาม ซึมเหรอ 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 ซึมอีกเหรอ เล่นแบบซึมซึมเหรอ ถอนเหรอ ถอนเหรอ ปลาขาวหรือเปล่า วิ่ง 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 โอ้ วิ่ง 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 โอ้ ปลาขาวไซส์งามเลยครับ ว้าว โอ้โห ปลาขาวไซส์งามเลย โอ้โห ปลาขาวไซส์งามๆ เลยครับ อื้อหือ ปลาขาวไซส์งามๆ เลยครับ เม็ดยังเข้ามาเรื่อยๆ อยู่ครับ เม็ดยังขึ้นเต็มอยู่ เม็ดยังขึ้นเต็มอยู่ จะถอนหรือจะอะไร เอาสักอย่าง จะ ขึ้นแล้วลงนี่มันตามหลักสูตรแล้วนะ กดไปดิ เดินเหรอ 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 โอ้โห สายสวย ใช้งามๆครับ ใช้งามๆ ปากกาใช้งามๆครับ อีกแต้มครับ ใช้งามๆ ไป ลุยต่อ มาเรื่อยๆครับ อ้าว ว่าจะมานั่งเล่นๆ ไม่ใช่ มันไม่เล่นแล้วครับ มันไม่เล่นแล้ว ว่าจะมานั่งเล่นๆ ไม่เล่นแล้ว ลงไปกันเล่นอยู่นะครับ ลงไปเล่นเลยนะ แต่ว่ายังเล่นยังไงไม่รู้ครับ เล่นยังไงไม่รู้มัน จะทุ่นไม่ขาด อาการไม่ขาด จะตอกก็ไม่ตอก จะถอนก็ไม่ถอนไง เอา ถอนเว้ย อะไรวะ ถอนเล่นทีละครึ่งข้อ กดก็กดทีละน้อย อะไรนี่ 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 กี่โมงแล้ว เอ้า 7 โมงแล้ว เอาแล้ว เอา 7 โมงครับ อีกสักหน่อยครับ ลงไปก็เล่นอยู่ แต่มันเล่นยังไงของมัน จะจมก็ไม่จม จะถอนก็ไม่ถอน อะไรวะเนี่ย นินโบบ่ แต่ปลาขาวก็ไม่น่าใช่ ปลาขาวไม่น่าจะกินแบบนี้ ปลา อุ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อะไรวะ เฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่ของเล็กแล้ว ของใหญ่แล้ว โอ้โห ไพ่แตกบึ้มเลยครับขนลุกเลย มา ไปแล้วครับ สายงามงามสายงามงาม มาเรื่อยๆเลยแต่หมดเวลาใกล้จะหมดเวลาแล้ว เอ้ย มาเรื่อยๆครับสายงามงาม จังหน่อยก็คงสิ เก็บของแล้วครับ ปลาก็เริ่มบ่กินแล้วครับ เข้า7 โมงมานี่เริ่มนิ่งกว่าเก่าครับ ก็ให้หายไปเลยเม็ดก็เป็นเงียบๆครับเม็ดก็บ่เห็นขึ้นเม็ดก็บ่เห็นเข้ามาครับ เอ้กินเป็นเวลาเว้ย ตอนค่ำก็ถ้าเข้า5 โมงก็เงียบตอนเช้าเข้า7 โมงก็เงียบครับเอ๊ะแปลกมากเลยครับ นะ พอแล้วครับ พอแล้วพอแล้ว อ่อยไว้ครับอ่อยไว้ อ่อยไว้ครับอ่อยไว้ ครับทริปนี้ก็คงสิพอเท่านี้แหละครับกับทริปส่ำเส้าครับ <laughs> มาหานั่งบรรยากาศครับนั่งกินบรรยากาศยามเช้าครับก็ เกินคาดอยู่ครับเกินคาดอยู่ก็บ่คิดว่ามันสิกินดีอยู่ปานนี้ครับก็ถือว่ากินดีอยู่นะครับแต่ช่วงประมาณ6 โมงนะถือว่ากินดีอยู่ครับแต่ว่าเข้า7 โมงก็ถึงฮอดตอนนี้ก็เงียบไปเลยครับเงียบไปเลย ว่าเป็นหยังครับมื้อนี้ก็ถือว่าได้ซับพอได้ซับครับเดี๋ยวเบิ่งปลาครับได้จักตัวก็บ่ได้นับครับ โอ้พอทอดอยู่ดิ นี่ครับ พอทอดอยู่ดิ ทอดอยู่ดิพอทอดอยู่ดิ ปลากา7 ตัวปลาขาว2 ตัวครับ ได้9 ตัวพอดีครับเอา เลขสวยครับเลขสวย9 ตัวครับเอ้าคงสิพอส่ำนี้ครับเลยเวลาไปทำงานแล้วครับคงสิล่ำลากันเพียงเท่านี้ครับกะสำหรับผู้ที่เขามาเบิ่งเขามาชมคลิปวิดีโอนี้จนถึงเวลานี้จนถึงตอนนี้ครับผมก็ต้องขอขอบคุณขอให้สุขภาพแข็งแรงอยู่ดีมีแห้งร่ำรวยร่ำรวยกันสู่ผู้สู่คนนะครับกะสำหรับมื้อนี้กะสวัสดีครับ